สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินครับ ในเพจแมนโกศินแล้วก็ทางไลน์แอดแมนโกศินนะครับ มาวิเคราะห์เกมฟุตบอลไทยลีกที่มีเตะกันในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้มี 4 คู่ ผมขอวิเคราะห์แบบลงรายละเอียดสัก 2 คู่นะครับ แล้วก็อีก 2 คู่แบบสรุปรวบๆนะครับมาดูกันที่เกมคู่แรกครับขอนแก่นยูไนเต็ดเจอกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับ BG เลยนะฮะเพราะว่าขอนแก่นเองเนี่ยผลงานเริ่มดีขึ้นดีวันดีคืนแล้วก็ขึ้นมาอยู่กลางตารางแล้วสถานการณ์ค่อนข้างจะปลอดภัยสำหรับการรอดตายในการขึ้นมาเล่นในไทยลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับความพร้อมของขอนแก่นก็ถือว่าตัวหลักๆกลับมากันค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะฮะแนวรุกเนี่ยมีทั้งอิฟซันเมโลนะครับมีโรเบโลกาบาลแล้วก็ทาง อิสลามีนะครับยาเชปินโตพร้อมลงเล่นได้ในขณะที่ตรงกลางก็มีปาเดชาเงินประเสริฐคอย คุมจังหวะเกมนะครับแนวรับก็ถือว่าวันนี้แข็งแกร่งพอสมควรนะครับสำหรับทางขอนแก่นก็สมบูรณ์นะฮะในการจัดทัพก็น่าจะสู้กันได้สนุกในขณะที่ บีจี ปทุมเนี่ยจะไม่มีสันติภาพจันง่อมนะครับที่ติดโทษแบนนะฮะในขณะที่ตรงแนวรับเนี่ยก็จะมีอเดตุนเยสวิกเตอร์กาโรโซจักรพันธ์ไพสุวรรณจะมาเล่นเป็นแบ็คขวาแทนที่ของสันติภาพแบ็คซ้ายก็จะเป็นอภิสิทธิ์โสรดานะครับ ประตูเนี่ยไม่มีชัยชัยบุตรพรหมก็จะเป็นทาง มือหนึ่งแทนอย่างประสิทธิ์พดุงโชคซึ่งก็ถือว่าเหนียวแน่นไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับด้านกลางเนี่ยพวกวรชิตสารัตนะฮะแล้วก็ชวัฒน์น่าจะเล่นร่วมกันโดยที่มีข้างหน้าเนี่ยก็คืออิกซานฟานดี้เดียโกลิซานโตแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาลงเล่นพร้อมกันเลยนะครับ3คน ก็ดูแล้วรวมๆคู่นี้ผมว่า แนวรับของ ทางขอนแก่นเนี่ยนะฮะที่มีโจโชคอมเมน นะครับมี เอฟสันทางด้านของ อาเรฟเวียล่าอะไรเงี้ยนะครับก็น่าจะต้านเกมรับของต้านเกมรุกของ BG ยากหน่อยคือแม้ว่าเกมจะค่อนข้างจะอาจจะดูสูสีกันแต่สุดท้ายเนี่ยอาวุธเข้าทำของ BG มีหลากหลายมากเลยนะครับไม่ใช่แค่กองหน้ากลางหลังเขายิงได้หมดนะครับแล้วก็มีลูกตั้งเตะเป็นทีเด็ดด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่าความร้อนแรงของ BG ตอนนี้จะเริ่มกลับมาแล้วหลังจากที่กำลังจะมีโค้ชคนใหม่เข้ามาโค้ชมาโคโตะเทกุระมุริจะมาถึง คุมทีมเนี่ยนะครับวันที่10ก็คือหลังจากจบเกมลีกคัพกับกระบี่ FC ในวันที่9ก็จะมาเริ่มคุมทีมแต่ช่วงระหว่างนี้ก็เห็นแล้วว่าระบบการเล่นของ BG เขาเปลี่ยนไปนะครับมาเล่นหลัง4ก็น่าจะมีการพูดคุยกับโค้ชใหม่ในการที่จะวางแผนการลงเล่นในแต่ละเกมมีการประชุมกันผ่าน video conference อะไรต่างๆนะฮะซึ่งผมเชื่อว่า BG น่าจะยังเขี้ยวพอครับที่จะบุกมาเก็บ3แต้มเต็มจากบ้านของขอนแก่นได้เลยนะครับมาดูคู่ต่อไปครับไปเกมบิ๊กแมตช์นะครับระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเจอกับการท่าเรือ FC น่าดูครับคู่นี้แฟนบอลเจ้าบ้านเท่านั้นนะครับที่เข้าสนามได้ตามกฎที่ทางไทยลีกเขาประกาศออกมา เมืองทองเนี่ยวันนี้มีปัญหาในเรื่องของการจัดทัพอยู่พอสมควรนะครับก็ตัวหลักๆลูคัสโฮชาสตอมิซาเยฟวิลเลนพ็อปเนี่ยต้องเช็คความฟิตครับมีอาการไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแต่ก็อาจจะต้องเข็นลงถ้าพอเล่นได้นะครับส่วนตัวหลักอย่างบุทวีเทพวงศ์นะฮะกับทาง วีรเทพป้อมพันธ์ติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับก็ต้องใช้สุพรเปรกาตาโพกับวัฒนากรสบัดละครลงมาตรงกลางก็จะมี คนอื่นๆอย่างพิชาอุทรานะครับที่เล่นทดแทนของวีรเทพได้วงศกรชัยกุลเทวิน นะครับหรือว่าอาจจะใช้อธิกุลมีทวมก็ได้นะครับถ้าเป็นกลางตัว holding ball ตัวคอยคุมจังหวะเกมในแนวรุกก็ยังมีเฮนรี่อานิเย่เป็นหน้าเป้าสดอมิเซเยฟผมว่าคงได้ลงแหละนะครับแล้วก็ยังมีอย่างฟรองก์ปรเมศอาจวิไรนะครับซันกรวิทัศาที่เป็นทางเลือกได้ส่วนการท่าเรือเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาแผ่วทีเดียวครับฟอร์มการเล่นตั้งแต่เลข2มายังไม่ชนะใครในเกมลีกเลยนะครับบอลถ้วยก็เพิ่งตกรอบ เพิ่งจะแพ้ทั้งบอลลีกคัพ FA คัพ2ถ้วยเลยนะครับบอล FA คัพนี่ก็เพิ่งจะแพ้ให้กับ BG ปทุมมา 2-0 แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในทีมก็คือมีโค้ชโชคโชติพรหมรัตน์เข้ามาเป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็มีโค้ชอู๊ดคุมทีมข้างสนามเหมือนเดิมก็เชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะฮะพอมีโค้ชเข้ามาพอมีพี่โชคเข้ามาเนี่ยผมก็ว่าน่าจะมีความ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ line up ผู้เล่นบ้างอย่างตรงกลางเนี่ยการดรินถาวรศักดิ์น่าจะมีโอกาสกลับมาเพราะตอนที่พี่โชคเป็นโค้ชเนี่ยการดรินได้โอกาสเยอะมากนะครับในการเล่นร่วมกับศิวกรจากขุปราสาทข้างหน้าเนี่ยทางด้านของเนลสันโบดิยาเพิ่งจะไปเล่นให้กับทีมชาติเอลซัลวาดอร์ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ก็คงจะฟิตไม่พอนะครับที่จะลงเล่นวันนี้ก็จะเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนเล่นหน้าเหมือนเดิมบดินทร์ผาลาประกรณ์เปรมพักนะครับเล่นสร้างสรรค์เกมรุกแล้วก็เซโกโซเลสกองหลังเนี่ยจะใช้วรุษนามเวทเล่นกับเดวิดโรเชล่าเพราะว่าทางอดิศรพรหมรักติด โทษแบนนะครับจากการโดนไล่ออกในเกมที่แล้วนะฮะแบ็กซ้ายก็เป็นกวินติโรมรัมแบ็กขวาฟิลิปโรเลอร์ประตูเนี่ยอาจจะเป็นกวินธรรมสัจจานันท์เลยนะครับที่จะเฝ้าเสาต่อเนื่องจากเกมบอลถ้วยคู่นี้ดูแล้วขุมกำลังก็ใกล้เคียงกันนะครับเมืองทองเองเนี่ยผมว่าปัญหาตอนนี้คือเกมรุกอย่างอานิเย่เนี่ยยังต้องปรับตัวต้องปรับจูนกับระบบการเล่นที่มีรายละเอียดซับซ้อนหน่อยในการคุมทีมของมาริโอยอรอฟสกี้เพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมนี้เมืองทองถึงจะครองบอลดีแต่ว่าจังหวะจบจะมีปัญหาครับแล้วก็ท่าเรือเองเนี่ยดีพอที่จะบุกมาเก็บสัก1คะแนนออกไปจากถิ่นของเมืองทองครับเสมอกันมีโอกาสสูงสุดถ้ามีฝ่ายใดชนะเนี่ยผมยังมองว่าท่าเรือมีโอกาสมากกว่าด้วยนะฮะเพราะว่าในเรื่องของการเข้าทำเนี่ยพอมีการได้ที่ปรึกษาเข้ามามีการปรับเปลี่ยนวิธีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นท่าเรือน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะฮะอย่างได้จับต้องได้ในเกมแรกผมว่าคู่นี้ท่าเรือไม่แพ้นะครับส่วน2คู่ก็ไปดูราชบุรีมิตรผลนะครับ ก็มีโปรแกรมต้องไปเยือนแบงค็อกยูไนเต็ดแบงค็อกเองของโค้ชแบนทศวรรษศรีปานก็ยังไม่ชนะในเลก2เหมือนกันทั้งบอลลีกบอลถ้วยเลยนะครับเกมนี้เนี่ยก็คงจะต้องมองไปจุดเปลี่ยนนะครับซึ่งข่าวดีก็คือธิติพันธ์พ่วงจันทร์ทศวรรษลิมลเสถียรโค้ชแบนกลับมาแล้วนะครับก็น่าจะทำให้เกมตรงกลางแน่นขึ้นนะกองหน้าอย่างเฮเบตตี้ฟาร์เดสกับวันเดอร์ลุยก็พร้อมที่จะลงสนามอยู่แล้วนะครับหลักๆประมาณนี้ส่วนฝั่งของราชบุรีเนี่ยนะครับก็ยังต้องรอดูความฟิตของ ราชิต ราชิตอะไรนะอาเยตเนี่ยที่เป็นกลางกัปตันทีมชาติจอร์แดนว่าสมบูรณ์พอหรือเปล่าหลังจากกลับมาจากทีมชาตินะครับกองหน้าแดเลกับสเปลองชิวก็ยังอยู่นะครับสิทธิโชคกันหนูยังอยู่นะฮะแต่กลางจะไม่มีปฐมชัยเสือสกุลที่ติดโทษแบน คือผมว่าปัญหาของราชบุรีคือข้างหน้าเริ่มจะฝืดและเริ่มจะโดนจับทางได้ หาโอกาสจบสกอร์ไม่ค่อยได้ครับยิงไม่ค่อยเข้านะฮะในขณะที่แบงคอกเนี่ยผมว่าการที่กลางกลับมาแน่นแล้วก็กลับมาเฝ้าบ้านแล้วเกมนี้แม้จะไม่มีโค้ชแปนทศวรรษศรีปานนะครับเพราะว่าติดโควิดจะให้โค้ชใหม่พานุพงษ์วงศาคุมทีมข้างสนามแทนแต่ผมก็ยังมองว่าแบงคอกจะหาโอกาส จนจบชนะได้สัก1ประตูอาจจะยิงกันไม่เยอะหรอกนะครับจะเฉือนสัก 1-0 2-1 แต่ยังมองว่าแบงคอกจะมีโอกาสดีกว่านะครับแล้วก็มีอีก1คู่นะครับโปลิศเทโรเจอกับหนองบัวพิชยะจริงๆคู่นี้ก็น่าดูมากเทโรกำลังฟอร์มยอดเยี่ยมแข็งแกร่งทั้งบอลลีกบอลถ้วยเลยนะครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชอ้นรังสรรค์วัชชัยโชคนารุกอย่างอาทิตย์บุตรจินดาธีรเทพวิโนไทยเอวันโดปอลิสตานะครับกลางอย่างชนุกูลกาดินนะครับก็เล่นดีๆในแนวรับเนี่ย อาจจะมีทางตุ้ยนะครับกรวิทย์นาวิเศษลงมาเล่นร่วมกับแอสคอนนี่เฉลิมศักดิ์อักขีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าขุมกำลังก็แน่นเหมือนเดิมในขณะที่ฝั่งของ ทีมหนองบัวเนี่ยตอนนี้กำลัง top form เลยแต่ว่าปัญหาคือพวกเขาไม่เคยชนะเกมนอกบ้านแม้แต่เกมเดียวในซีซั่นนี้คือ29แต้มที่ทำได้เนี่ยมาจากในบ้าน24เกมเยือนได้มา5แต้มจากการเสมอทั้ง5เกมแล้วก็ที่เหลือก็แพ้ไป3เกมนะครับโค้ชแบนโค้ชวังทวัชชัยก็ต้องการจะปลดล็อกในเกมนี้ตัวรุกอย่างบาร์ทาเดลี่นะครับแฮมิลตันโซอาเลสมามุดดาฮาดาเออิตเนี่ยนะครับก็ลงได้หมดรสารเทมราชก็ยังอยู่นะครับแนวรับ ของด้านของ ทางฝั่งทีมของหนองบัวก็ยังมีแอทอนทีลาบัสซี่นะครับที่เป็นตัวหลัก เล่นกับ คนอื่นๆที่ก็ถือว่าช่วยกันได้ดีแหละนะครับวลพลากรหัวกลางนะครับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ถือว่าแข็งแกร่งทีเดียวผมว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยความที่หนองบัวก็เกมนอกบ้าน ยังต่างจากในบ้านมากนะครับยังไม่ชนะอย่างที่บอกแล้วก็เทโรกำลังเคี่ยวเลยกำลังมาเลยเนี่ยผมว่ามุมเสมอมีสูงแต่ว่าเทโรจะมีโอกาสชนะมากกว่าด้วยนะครับคู่นี้ผมมองว่าเทโรเจ้าบ้านไม่แพ้ครับอ่ะนี่ก็คือบทวิเคราะห์เกมไทยลีกประจำวันนี้นะครับ4คู่เจอกันได้อีกครั้งในวันพรุ่งนี้แล้วก็ฝากติดตามทางเพจแมนโกศินด้วยสำหรับข่าวบทความนะครับแล้วก็มี LINE แอดนะครับเข้ามาที่แอดแมนโกศินเข้ามาพูดคุย เรื่องของข่าวสารเรื่องของมุมมองบอลไทยกันได้นะครับแบบตัวต่อตัวเลยนะฮะเป็นกลุ่มที่เข้ามาคุยเรื่องบอลไทยวันนี้ผมฝากเท่านี้ครับเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ